สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เพจ Sisaket Province Thailand ศรีสะเกษ Channel ครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมบรรยากาศ ของอำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ กำลังจะเข้าสู่ตัวอำเภอน้ำเกลี้ยงนะครับ นี่คืออำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ ซ้ายมือก็เป็น ศาลหลักเมืองของน้ำเกลี้ยงนะครับเขาน่าจะกำลังมีงานอะไรอยู่สักอย่างนะครับนี่ อันนี้เป็นศาลหลักเมืองของอำเภอน้ำเกลี้ยงนะครับ ซ้ายมือก็เป็นหน้าที่ว่าการอำเภอน้ำเกลี้ยง จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เพิ่นน่าสิมีงานนี่อย่างจักอย่างหนึ่งนะครับพี่น้องครับ หัวมือก็เป็นธกส.ของน้ำเกลี้ยงนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไป ถามชาวบ้านเพิ่นเบิ่งนะครับพี่น้องครับว่าเพิ่นมีงานอีหยังนะครับพี่น้องครับ โทษนะครับพี่เขามีงานอะไรครับเนี่ย งานของอำเภอน้ำเกลี้ยงนี่งานอะไรครับเนี่ย อ๋องานฉลองศาลหลักเมืองเหรอครับมีถึงวันไหนครับพี่
4 ถึง 9
วันที่4เมษายนถึงวันที่9เมษายนเนาะวันนี้วันที่4ก็เริ่มงานวันนี้วันแรกเหรอครับโอ้นี่วันแรก โอ้เอาขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้บวงสรวงไปหรือยังครับฟ้อนรำไปหรือยัง
ไอ้ ฟ้อนพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ประมาณกี่โมงพี่ฟ้อนพรุ่งนี้
6 โมงเย็น
อ๋อช่วงเย็นเหรอครับ โอเคขอบคุณครับพี่สำหรับข้อมูล เป็นงานบวงสรวงของอำเภอ น้ำเกลี้ยงเนาะเป็นบวงสรวงศาลหลักเมืองใช่ไหมครับพี่ วันพรุ่งนี้วันที่5ช่วงเย็นๆประมาณ 18 นาฬิกาเหรอพี่ อ๋อโอเคเอาขอบคุณครับพี่ครับ ไปครับ ขวามือก็เป็นสถานีตำรวจอำเภอน้ำเกลี้ยงนะครับพี่เขาบอกว่ามีงานบวงสรวง ศาลหลักเมืองอำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษนะครับซึ่งก็มีงานแล้วก็มีการ ขายสินค้ากัน เยอะแยะมากมายทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ นี่คือบรรยากาศของอำเภอน้ำเกลี้ยง จังหวัดศรีสะเกษครับ น้ำเกลี้ยงก็เป็นอำเภอเล็กๆนะครับเป็นอำเภอที่ไม่ใหญ่ครับ ตรงบริเวณนี้น่าจะเป็น บริเวณที่เจริญที่สุดของอำเภอน้ำเกลี้ยงนะครับ ซึ่งมี ห้างทองมีร้านค้าแล้วก็มีเซเว่นนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ เป็นบรรยากาศภายในตัวอำเภอน้ำเกลี้ยง จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ขวามือก็เป็นโรงพยาบาลน้ำเกลี้ยงนะครับนี่ครับขวามือโรงพยาบาลน้ำเกลี้ยงครับ นี่คือบริเวณรอบๆของตัวอำเภอนะครับ นี่คืออำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษครับขวามือเป็นโรงเรียนน้ำเกลี้ยงวิทยานะครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ